สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง tomtam Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวของสะสมทั้งหมดนะคะที่เรามีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของสะสมของ BNK นะคะสกุชี่นะคะ แล้วก็ของที่เราปั้นเองจากดินญี่ปุ่นค่ะ งั้นมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นกล่องสะสมของ BNK นะคะ นี่แต่ก็อาจจะไม่ได้มีเยอะมากแล้วก็ไม่ได้ซื้อแล้วนะคะ นี่ ข้างในนะคะจะเป็นแบบประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูทีละอย่างกันเลยค่ะ ไปเลย อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลยค่ะสติกเกอร์ค่ะ นี่จะเป็นของ BNK48 นะคะ ก็คือมีหลายคนมากเลยนะคะแล้วเราก็ซื้อมาหลายแผ่นนะคะ นี่นะคะ ก็เราอาจจะใช้ไปบ้างแล้วเนาะ อ้าวปิ้นด้าน <laughs> ขออภัยด้วยค่ะ ปิ้นด้านค่ะ นี่นะคะ ก็มีอาจจะใช้ไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เป็นสวยมาก แล้วก็รูปเฌอปรางที่ใหญ่นะคะ เพราะว่าเป็นกัปตันวงของเรานั่นเอง นี่จะมี center โชนิจิ อะไรแบบนี้ รุ่น2ก็มีนะคะนี่ รุ่น2ก็มี ชื่อวงก็มีนะคะ มีหลากหลายรูปเลย จะเป็นชุดแบบสวยๆก็มีนะคะ นี่นะคะ โมบายกัปตันนะคะ นี่ไข่มุกนะคะ นี่เฌอปรางรูปใหญ่มากเลย ก็น่ารักทุกคนเลยนะคะ แล้วก็สวยนะคะ นี่นะคะ เป็นชุดไทยคิมิวะก็มี แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นรูปนี้เลย นี่ ก็เดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปกันเลย อันต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะ นี่นะคะจะเป็นปันกับเฌอปราง ต่อไปนะคะจะเป็นปันกับเฌอปรางเหมือนกันนี่ น่ารักมากเลย แล้วก็ปันเจนนิส นี่ ต่อไปนะคะจะเป็นปันตอนใส่แว่นนะคะ ต่อไปนี่จะเป็นนี่เลย จะเป็นมิวสิกนะคะ เดี๋ยวเราเอาให้ดู เดี๋ยวเราเอาออกมาให้ดูนะคะ นี่ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นออนนะคะ นี่ สวยมาก แล้วก็จะมีเป็น นี่เลยมิวสิกตอนที่ผมยาวแล้วก็ผมสั้นนะคะ นี่ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นปูเป้ เจนนิส แล้วก็โปสเตอร์ของลตานะคะ ก็อันนี้ก็เป็น ของซิงเกิลที่ 6 แล้วนะ ซึ่งนานมากละ นี่ก็คือตอนนี้ซิงเกิลที่ 9 แล้ว ก็อย่าลืมไปดูกัน ของ BNK นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแป๊บหนึ่งนะมันติดกัน โอเค ก็จะมีเป็นนี่เลย เป็นเจนแล้วก็แก้วนะคะครูแก้ว แล้วก็จะมี นี่อันนี้จะเป็น BNK Festival นะคะนี่ แล้วก็จะมีเป็น มิวสิกเชอปรางจินเวอร์ เดี๋ยวเราให้ดูครูแก้วกันชัดๆอีกทีนะคะ นี่เลยครูแก้วกับเจนสล็อตนะคะนี่ แล้วก็นี่ครูแก้วค่ะ อันนี้ได้เป็นของขวัญวันเกิด นี่กับน้ำหนึ่ง นะคะนางงามสิงห์บุรี <laughs> ก็เดี๋ยวเราไปดูอย่างต่อไปกันเลยค่ะ ว่าจะเป็นของสะสมอะไรกันงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป ต่อไปนะคะก็จะเป็นสกุชชี่นะคะ ซึ่งดู <laughs> ปิดไม่ได้ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลย ก็คือกล่องก็ใหญ่อยู่ แต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อแล้วนะนี่ อู้ ก็อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย บันจัมโบ้นะคะ สีชมพู นี่นุ่ม slow นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นแยมโลสีเหลืองนะคะ ก็ตำหนิก็มีนะ เยอะเหมือนกัน ก็นุ่ม slow นะคะ นี่ ต่อไปนะคะจะเป็นแยมโลไซส์แบบ mini mini แต่ไม่ค่อยเล็ก งงกันไหม นี่นะคะ สีชมพู ก็ตำหนิก็มี แต่ก็นุ่ม slow มากเลยนะคะ ต่อไปค่ะจะเป็นมะเฟือง นี่นะคะ ความ slow ก็ slow นะคะ แล้วก็ตำหนิส่วนใหญ่จะอยู่แบบตามแบบนี้นะคะ นี่แบบนี้จะอยู่ตามแบบนี้ ต่อไปนะคะจะเป็นไอศครีม นี่เป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ก็นุ่ม slow เหมือนกันนะคะ ต่อไปจะเป็นมันฝรั่งนี่ อันนี้คือตำหนิก็น่าจะโหดที่สุดแล้วหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจ นี่นะคะ ทั้งมีตำหนิเยอะนะคะ นี่ แล้วก็ ดูดิสงสารน้อง สงสารน้องมากเลย ต่อไปจะเป็นถ้วยข้าวนะคะ ก็อาจจะเป็น บรรดาสกุชชี่ของเราทั้งหมดที่ slow ที่สุดนะคะ นี่ เป็นสีเหลืองนะคะ นี่ slow มาก ว้าว slow สุดๆไปเลย ต่อไปนะคะจะเป็นถ้วยเฟรนช์ฟรายนะคะ นี่ ก็คือเฟรนช์ฟรายหายนะคะ นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลยไอศครีมนะคะ ซึ่งโคนมันหายนะคะ ต่อไปจะเป็น bun นะคะ <laughs> bun นะคะ นี่ bun เป็นแบบไซส์กลางๆนะคะ สีชมพูนะคะ นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย นี่ ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ อันนี้ก็ slow เหมือนกันนะ แล้วก็ตำหนิก็เยอะเช่นกัน ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ไอศครีม นี่ อันนี้ก็ slow ถือว่า slow ใช้ได้เลยนะคะ ต่อไปจะเป็นขวดนมค่ะ เป็นขวดนมสีชมพู นี่ นี่เลย อันนี้ก็ slow แล้วก็นิ่มๆ นุ่มๆ ต่อไปค่ะก็จะเป็นขนมเค้กนะ เป็นสีฟ้า นี่ก็มีสตรอเบอรี่อยู่ตรงนี้ ก็อันนี้จะขาดแล้ว <laughs> แต่ก็ถือว่านุ่ม slow อยู่นะ นี่ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นตัวไก่ ซึ่งหัวน้องได้ขาดไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นถั่วสีฟ้า น่ารักมาก นี่เลยถั่วสีฟ้าน่ารักมาก แล้วก็ที่เหลือนะคะก็จะเป็นแบบแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจก็เราเก็บไว้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปดูของสะสมอย่างสุดท้ายที่เรามีกันดีกว่าไปเลย ไป่ะ อย่างสุดท้ายค่ะก็จะเป็นดินปั้นญี่ปุ่นนะคะ ที่เราปั้นเอง ไว้ว่างๆเดี๋ยวเราจะมาสอนทำกันนะคะ ซึ่งทำง่ายมาก งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่เราเคยปั้นมาแล้ว อย่างแรกนะคะก็จะเป็นนี่เลย เป็นลูกอมนะคะ เป็นอมยิ้ม นี่ จะมีความวิงวับอยู่ นี่นะคะ กล้องไม่โฟกัสเลย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ ข้างล่างมันจะไม่สวย แล้วก็นี่ นี่เลย นี่นะคะ กล้องคือไม่โฟกัสเลยนะคะ เป็นดอกไม้เนาะ มีใส่กากเพชรด้วยนะคะนี่ ใส่กากเพชรด้วย นี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นกระบองเพชรนะคะ ก็คือจะมีหลายรูปแบบทั้งแบบที่เราทาสีหรือแบบที่เราผสมสีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นลูกกลมๆ ก็คือไม่รู้จะปั้นอะไรแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นดอกกุหลาบ นี่ แดงสดเวอร์นะคะ ต่อไปนี่จะเป็น My Melody นะคะ นี่ My Melody ซึ่งน่ารักนะคะ น่ารักมากเลย ต่อไปนะคะจะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ แต่มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนแฮมเบอร์เกอร์เท่าไหร่ แต่เราก็ต้องมีจินตนาการนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระดิ่งโดราเอมอน นี่ ก็คือเราเป็นคนชอบโดราเอมอน แล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นโบคิตตี้ นี่ แต่มันจะไม่แบบเราระบายสีแบบ เรียบง่ายมาก ต่อไปนะคะจะเป็นอันนี้ เราไม่รู้ว่าจะชื่ออะไร ก็ติดกากเพชรด้วยนะคะ สีก็สวยมากเลยนะดูดิ นี่นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นเกี๊ยวนะคะ นี่ ต่อไปจะเป็นนี่เลย เราทำเป็นชื่อนะคะ นี่ ต่อไปนะคะจะเป็นโกเดทามะ อันนี้ก็อาจจะแบบไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ต่อไปจะเป็นหัวใจ นี่ ต่อไปอันนี้คือเป็นแบบนี้ แล้วไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยปั้นๆไปแล้วมันก็จะมีหลุมมาด้วย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เกี๊ยวเหมือนกัน แต่จะเป็นไซส์เล็กลงมาหน่อย ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่อันนี้จะเป็นชื่อเรา โอปินดัน นี่นะคะเป็นชื่อเรา ต่อไปนะคะก็จะเป็นฮอทดอก นี่ฮอทดอก และต่อไปอย่างสุดท้ายนะคะก็คือนี่น้องอบอบของเรา <laughs> ก็สำหรับวันนี้นะคะ ก็มารีวิวของสะสมทุกอย่างนะคะที่เรามีนะคะ ก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย